เกือบ สี่สิบ ปีที่คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผ่านการบ่มเพาะ เสริมสร้าง และมีพัฒนาการที่ดีในทุกๆด้าน ด้วยสองมือที่ร่วมสร้าง ด้วยน้ำใจที่เป็นหนึ่งเดียว กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับบุคลากรผู้สร้างงานให้คณะทรัพยากรธรรมชาติ ต้องจำลา เกษียณอายุราชการ แต่เราชาวทรัพย์ยังสานผูกพันสานสายใยด้วยใจจากใจ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิราพรเพชรรัตน์ ภาควิชาการจัดการศัตรูพืช คณะทรัพยากรธรรมชาติ การทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา ช่วยกันส่งเสริมการทำงานร่วมกัน อยู่กันอย่างมิตร จะได้มีความสุขในที่ทำงาน เวลาทำงานก็คิดว่าทำเต็มที่เต็มความสามารถและหาความสุขในการทำงาน ซึ่งครอบครัวมีส่วนช่วยให้ทำงานได้ดี และหน้าที่การงานที่ดีก็ส่งเสริมให้ครอบครัวดีมีความสุขเช่นกัน คือหลักการทำงานที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิราพรเพชรรัตน์หรือครูหน่อยยึดถือมาโดยตลอด คือครูที่เปี่ยมด้วยความเมตตา สอนศิษย์ด้วยความรักสร้างงานวิจัยและบริการวิชาการที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรให้รู้จักแมลงที่ดีมีประโยชน์ แก้ปัญหาและสามารถนำไปใช้ด้านการเกษตรได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปราโมทแก้ววงศรี ภาควิชาธรณีศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติเป็นบุคลากรรุ่นแรกๆของการก่อตั้งคณะทรัพยากรธรรมชาติ คือครูผู้ที่มีแนวทางการสอนที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ให้ได้เห็น ให้ได้สัมผัส และร่วมคิด สานต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการอนุรักษ์และนำมาใช้ร่วมกันกับปัจจุบันสร้างงานบริการวิชาการที่ควบคู่กับงานวิจัยในแนวทางที่เกี่ยวข้องกับลุ่มน้ำและชุมชน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สวภาอังสุภานิช ภาควิชาวาริชศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่สร้างงานจากภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คือการพัฒนาตนเองให้มีความสามารถสอนศิษย์ให้มีความรู้อย่างถ่องแท้มีงานวิจัยที่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติ ควบคู่กับงานบริการวิชาการที่สามารถสร้างฐานการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชน ท่านทุ่มเทงานสอน ควบคู่กับงานวิจัยและการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ที่บอกได้ว่ากว่า สามสิบสาม ปีที่สู้งานหนัก สร้างงานท้าทาย ตอบโจทย์วิจัยมุ่งสู่นานาชาติ ตำแหน่งทางวิชาการ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สวภาอังสุภานิช คือบุคคลท่านแรกที่เราชาวซับภาคภูมิใจ นอกจากนี้ท่านเป็นผู้ที่มีแบบแผนการดำเนินชีวิตที่มุ่งให้ตนเองมีสุขภาพที่แข็งแรง กีฬาโปรดปรานคือเทนนิส และการได้รับเหรียญทองกีฬาลีลาศในการแข่งขันกีฬาบุคลากร กันเกราเกมณมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อาจารย์วุฒิกรจิตติวัน ภาควิชาวาริชศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติ อาจารย์สอนรายวิชานิเวศวิทยาของปลา การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในแหล่งน้ำ อาจารย์ผู้เป็นที่รักของนักศึกษา หากจะให้กล่าวถึงท่านในสิ่งที่นักศึกษานึกถึงเป็นลำดับแรกก็คือ ครูผู้ใจดี พูดจาสุภาพให้ความเป็นกันเองและช่วยเหลือนักศึกษาด้านการเรียนด้วยดีเสมอมา คุณจารุวรรณแซ่อ๋อง เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปภาควิชาพืชศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติ พี่จา พี่สาวผมม้ายิ้มแย้มยามได้พบเห็น ผู้ที่ทำหน้าที่เลขานุการภาควิชาพืชศาสตร์ ที่รับผิดชอบกับงานนี้มากกว่า สามสิบห้า ปีมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการบริหารงาน และแม่นยำในระเบียบทางราชการได้เป็นอย่างดี พี่จา ผู้ซึ่งเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและนักศึกษาของภาควิชา ท่านเอาใจใส่ต่องานในหน้าที่ และมีความรับผิดชอบเป็นอย่างสูง ดูแลสวัสดิการต่างๆของภาควิชาพืชศาสตร์ด้วยดีเสมอมา บุคลากรสารพัดประโยชน์ คือคำที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมยศทุ่งว่าให้สมญานามพี่ชายคนนี้ พี่ผลมณีนวล พนักงานสถานที่ภาควิชาพัฒนาการเกษตรคณะทรัพยากรธรรมชาติ
คุณผลเราอยู่ด้วยกันมากว่า สามสิบ ปีอย่าลืมกันนะ
รักพี่ผลนะคะ
พี่ผลดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ผลมากเลยครับที่ดูแลพวกเราได้ดีเสมอมา
พี่ผลคิดถึงพวกเราด้วยนะ เหมือนกันค่ะ
พี่ผลใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับ
จะรอดูแชมป์มาราธอนประเทศไทยชื่อพี่ผลนะครับ
ขอบคุณและเราจะไม่ลืมพี่ผลค่ะ
คุณศักดาโชโต นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ ฝ่ายวิจัยและบริการคณะทรัพยากรธรรมชาติ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้ร่วมบุกเบิกคณะทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมดำเนินงานด้านการบริการวิชาการและวิจัยกับอาจารย์ในคณะอย่างตลอดและต่อเนื่อง เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ อัธยาศัยที่ดีต่อบุคคลทั่วไป ทั้งของมหาวิทยาลัยและชุมชน คุณฉลาดโหนชู พนักงานเกษตรพื้นฐานฝ่ายวิจัยและบริการคณะทรัพยากรธรรมชาติ หลวงหลาด คือชื่อที่เป็นที่เคารพรักยิ่งของเราชาวทรัพย์ รักงานในหน้าที่ทุ่มเทให้กับองค์กร เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆกับการฝึกภาคสนามของนักศึกษา เพียงเห็นว่าจากสิ่งที่ไม่เคยทำ ทำไม่เป็น ผ่านการชี้แนะจากลุงหลาดได้เห็นภาพที่เด็กทำและทำได้ เพียงเท่านี้ลุงก็สุขใจ งานจัดการแปลงปาล์มน้ำมัน ยางพารา เรือนเพาะชำต้นกล้า งานปศุสัตว์ต่างๆของที่นี่ สถานีวิจัยคลองหอยโข่ง คือความภาคภูมิใจที่หลวงหลาดทุ่มเทแรงกายใจให้อย่างเต็มที่ เริ่มงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนเสร็จสิ้นก่อนเกษียณอายุราชการ ยังคิดที่จะปลูกมะพร้าว ปลูกมะละกอ ให้กับสถานีวิจัยอีกสักแปลง เพื่อที่จะได้รับแขกที่มาเยือนชมสถานีวิจัยคลองหอยโข่ง คุณสมบูรณ์ขุนราช พนักงานรักษาความปลอดภัยฝ่ายวิจัยและบริการคณะทรัพยากรธรรมชาติ สองมือที่ก่อสร้างตึกอาคารสถานีท่าเชียด สองมือผันแปรเปลี่ยนมาปลูกสร้างแปลงพืชผล ช่วยงานเรียนเพียรสอน ฝึกงานนาไถปักหวาน สอนหีบห่อเด็กบรรจงคือผู้สร้างงานเกษตร หวงสุดห่วงแหล่งเรียนรู้อีกงานที่รับมอบหมาย ดูแลความปลอดภัยคือตำแหน่งที่ภูมิใจ จากจุดเริ่มสู่จุดหมาย การเดินทางของชาวซับ ส่วนหนึ่งของท่านผู้นี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการทำงานหลายสิ่งอย่าง พี่หลัด น้าหลัด คุณจำรัดพันมโน พนักงานขับรถยนต์คณะทรัพยากรธรรมชาติ คราใดที่ทำหน้าที่เป็นความภาคภูมิใจที่พี่จำรัดบอกเราว่า รักษาเวลาเป็นที่ตั้ง ขับรถให้ถึงที่หมาย เน้นความปลอดภัย และกลับถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางเสมอ และรักษาความสะอาดของรถราชการ ให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยพร้อมใช้งาน คุณศิลป์ วุฒิบุญยะ พนักงานทั่วไปภาควิชาสัตวศาสตร์คณะทรัพยากรธรรมชาติ รอยยิ้มที่เห็น ความสุภาพ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความทุ่มเทที่มีให้กับภาควิชาสัตวศาสตร์ของพี่คนนี้ พี่ศิลป์ วุฒิบุญยะ คือผู้ที่คอยจัดสรรผลผลิตไข่ไก่ภาควิชาสัตวศาสตร์มาให้เราและลูกค้าทั่วไปได้อุดหนุนอยู่เสมอ สิ่งที่พี่ศิลป์ระลึกอยู่เสมอว่า นักศึกษาคือนายจ้าง หากไม่มีนักศึกษามาเรียน พี่ศิลป์ก็ไม่มีงานทำ และไม่สามารถที่จะสร้างฐานะครอบครัวให้ดีได้ และพี่ศิลป์คือผู้ที่เป็นที่เคารพรักของผู้ร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในสายงานใดก็ตาม คำขอบคุณคงเป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆที่เราชาวซับเต็มใจมอบให้ทุกท่าน ความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกัน บ้านหลังที่สองของเราชาวซับ พร้อมยินดีที่จะต้อนรับทุกท่านให้มาเยือน คำขอบคุณจากใจที่เราจะมาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกัน เพื่อสานสายใยเราชาวซับ
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป